สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูวิธีการปลูก ถั่วฝักยาว ในถุงดำนะครับ ส่วนใหญ่ก็ผสมดินกันหมดแล้วนะครับ เพื่อนๆทุกท่านน่าจะได้ทราบวิธีการผสมดิน ซึ่งถั่วฝักยาวเนี่ยเขาก็จะเกิดง่ายในทุกสภาพพื้นที่นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีสูตรอะไรมากมายนะครับ วันนี้แสงอาจจะไม่ค่อยพอนะครับ เนื่องจากว่า ฟ้าครึ้มๆ ส่วนใหญ่ก็เป็นดินปลูกนะครับ ดินปลูกแล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก แล้วแต่เพื่อนๆจะมีนะครับ ผมจะใส่ถุงดำ อยู่ที่ขนาดประมาณเจ็ดคูณสิบสี่ หรือไม่ก็แปดคูณสิบหก ประมาณนี้นะครับ ปลูกถุงละประมาณ สองต้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวตรงที่ปลูกแล้วประมาณ เจ็ดแปด วันนะครับ มากันเลย อันนี้คือคือปลูกลงไปแล้วนะครับ ปลูกลงไปในถุงเรียบร้อยแล้ว ก็อายุประมาณ เจ็ดแปด วันนะครับ ไม่ยังไม่ถึงสิบวันนะครับ ผมปลูก ก็ปลูกประมาณนี้นะครับ ปลูกแล้วก็ตั้งเรียงแถวกันประมาณนี้ ส่วนส่วนค้างที่ทำนะครับ ค้างที่ทำเนื่องจากมีพื้นที่แคบนะครับ มีพื้นที่แคบ ก็ จะเอาทำจากไม้ไผ่ แล้วก็มัด ตอกอย่างดีนะครับ นี่ก็รอรอแค่ว่าเขาโต เนื่องจากมีพื้นที่แคบนะครับ มีแต่มีแต่บ้านคนนะครับ บ้านอยู่อาศัย ก็ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ ก็มีแค่ปุ๋ยคอกที่อยู่ในถุง ที่ที่ใส่ลงไปในผสมในดินตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ ในถุง ก็หวังว่าเวลาเขาโตขึ้นเนี่ย น่าจะได้กิน ถั่วฝักยาวที่ปลอดสาร เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ เนื่องจากว่าในตลาดที่เราที่เราซื้อกินกัน ส่วนใหญ่นะครับ เกษตรกรเขาก็เขาก็เร่งทำ เร่งทำเร่งเร่งหาเงินเนาะ อาจจะมีสารตกค้างอะไรมากมาย ซึ่งไม่รู้ว่าเราจะใช้เวลาล้างนานแค่ไหนในการที่จะ ที่จะเอามากินได้นะครับ ต้องแช่อะไรมั่ง ต้องทำอะไรมั่งนะ ของสดๆก็อาจจะหายไป อาจจะได้รสชาติเพี้ยนๆเฟื่อนๆ แต่ว่าตรงนี้ เราดูแลอย่างดีแล้วมั่นใจว่ามันอาจจะมีเพลี้ยมีหนอนมีอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าถ้าใครมีพื้นที่มากกว่านี้ ผมเชื่อว่าถ้าทำถ้าทำพอเป็น พอเป็นร่องที่เดินเข้าไปได้ ที่เราสามารถเดินเดินเข้าไปได้เป็นร่องเป็นช่อง ในพื้นที่แคบๆก็น่าจะปลูกได้เยอะ หรือถ้าจะปลูกขายในหมู่บ้านอย่างเงี้ย นะครับ ผมเชื่อว่าน่าน่าจะ น่าจะใช้ได้นะครับ เนื่องจากเมล็ดพันธุ์ก็หาง่าย ตอนนี้สั่งซื้อ ใน Shopee ใน Lazada นะครับ ความสูงที่ที่ที่ผมทำค้างขึ้นมานะครับ ก็ประมาณสองเมตรนะครับ ประมาณสองเมตร ซึ่ง ไม่ไม่รู้ว่าเขาจะ โตขึ้นถึงสองเมตรหรือเปล่า หรือจะโดนอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ว่าที่ตรงนี้ที่ที่ที่ตรงผมอยู่ตรงเนี้ยมุมบ้านผมเนี่ย ตรงนี้จะมีแดดตลอดนะครับ มีแดดตลอดก็คือ เขาก็จะได้รับแสงแดด ตลอด คงจะไม่พลาดเรื่องเรื่องของแสงแดดนะครับ แต่ว่าในส่วนของการ บางบางถุงก็มีต้นเดียวนะครับ บางถุงก็งอกออกมาต้นเดียว ยัง ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ก็พยายามติดตามในส่วนของเพื่อนๆพี่ๆที่เคยทำไว้ลงไว้ก็พยายามนะครับ บางคนก็ใส่กระถาง บางคนก็ ใส่ถุงดำ บางคนก็ใส่ถุงแสนดีอะไรพวกนี้ถุงสีขาว จะได้มองเห็นเวลา เวลาเราลดน้ำในน้ำลงไปถึงไหน ก็ก็ช่วยได้อีกระดับหนึ่ง แต่ว่าผมไม่มี ผมผมเคยซื้อถุงมาในในขนาดนี้ก็เลยจะลองลง ลงใส่ถุงขนาดนี้ดูนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีถุงขนาดที่ใหญ่กว่านี้แล้วใส่ หลายต้นกว่านี้ก็น่าจะได้นะครับ ซึ่งมันมันอาจจะ เขาเรียกว่า รากของมันเนี่ย มันก็จะขยาย ขยายตัวได้มากขึ้น แต่อันนี้มันเป็นการจำกัดพื้นที่นะครับ แล้วก็เผื่อว่า เผื่อว่าทำไปแล้วเนี่ยมันมันอาจจะกีดหรือว่ามันอาจจะกีดขวาง มันมันรกอย่างเงี้ย ผมก็อาจจะย้ายนะครับ ย้ายพื้นที่ เอาไปปลูกเอาไปปลูกที่อื่น หรือไม่ก็กินใบ <laughs> หมายความว่าปลูกออกมาแล้ว ลูกมันยังไม่ออกเนี่ย ใบมันสวยก็อาจจะกินใบได้ นะเพราะว่าเราเรารดน้ำของเราเอง ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การทำค้างทำอะไรนี่ก็ พยายามหาหาไม้ที่เรามีอยู่ไม่ได้ซื้อนะครับ ไปเก็บไปขอไปอะไรมานะครับ ก็ทำให้มัน เป็นกิจลักษณะ แล้วก็ดูแลทุกวันนะครับรดน้ำเช้าเย็น นะครับ ถ้าใครเพื่อนๆมีปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้ค้างคาวอะไรพวกนี้ ก็ใส่ได้นะครับ ใส่ในในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งในส่วนของเพลี้ย ของหนอนอะไรพวกนี้ ผมเองก็มีน้ำส้มควันไม้นะครับ ที่ที่เคยเผาถ่าน ที่เคยทำเผาถ่านไว้ ก็พอมีเก็บไว้แล้วก็ คงจะได้เอามาใช้ในในยามที่จำเป็นนะครับ คือเราจะประหยัดเรื่องสารเคมีให้มากที่สุด ก็เน้นการ การปลูกแล้วก็ได้กินนะครับ ได้กินได้กินด้วย เราได้ทำกิจกรรมด้วย เราได้ขยับร่างกายได้ทำอะไรอย่างเงี้ยมันมันน่าจะสมบูรณ์มากขึ้น กว่าการที่เราเอาเงินไปซื้อแล้วก็กินซื้อแล้วก็กินนะครับ อันนี้ ยังได้เห็นการเจริญเติบโตของเขานะครับ ก็ ยังไงก็ ฝากกด ติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ ถูกใจ ขอบคุณเพื่อนๆครับ แล้วคอยตามคลิปต่อไปนะครับ